เธออยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ ผิดแล้วไม่ใช่สักหน่อยฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ ว้ายโอ้ยจิ้นอ่ะ อันนี้อันนี้จิ้นได้ โอ้โห นางมาแล้ว เฮ้ยกระชากผมแล้วเฮ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours. Je bien cette musique.
สวัสดีค่ะกลับมาแล้วกับการ Reaction Attack on Titan Season สอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สามสิบ ซึ่งเป็นตอนที่ ห้า ของ Season สอง นั่นเอง ชื่อตอนว่า Historia เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลย อ่ะ ก่อนอื่น ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิป Overload คนอย่างล้นด้วยนะคะ ก็มาทางความเดิมกันก่อนเนาะสำหรับตอนที่แล้วก็คือเป็นตอนที่ทำให้เราได้รู้จักกับหน่วยสำรวจของแต่ละคนที่สองเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของบ้านเกิดของซาชาเป็นหลักว่าเอซาชาเนี่ยเป็นตระกูลนายพรานมาก่อนแล้วแบบได้รู้เลยว่า character ความหิวมันมาจากไหนมันมีการขาดแคลนสะท้อนสภาพแวดล้อมของบ้านเมืองของตอนตอนเหนือหรือตอนใต้วะตอนเหนือ ซึ่งก็แบบน่าสงสารน่าน่าน่าสงสารเหมือนกันว่าทำไมวะมันถึงขั้นที่แบบว่าคนเข้ามาในอาณาเขตเพื่อล่าสัตว์จนทำให้คนที่อยู่พื้นที่เดิมแบบไม่มีสัตว์ให้ล่าแล้วก็ไม่มีอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีประโยคนึงที่เรารู้สึกว่าเออมันสะท้อนอะที่เขาบอกว่าให้ไปทำอะไรสักอย่างอะมันเหมือนกับประเทศไทยที่สั่งให้แบบไปปลูกพืชกินเองว่าผักสวนครัวใช่ไหมตอนต่อไปก็จะเป็นตอนที่ทำให้เราได้รู้ ว่าปมของโคนี่เนี่ยไม่ถึงไม่ใช่ปมของโคนี่ปมของไททันที่มาของไททันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตั้งแต่ซาชาแล้วแหละมาเป็นเรื่องโคนี่ขึ้นมาเสริมด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆไททันมันมีส่วนเหมือนกันที่มีโอกาสที่คนทั่วไปอ่ะจะกลายเป็นไททันได้เพราะจริงๆตอนตอนตอนที่สามก็ทำให้เรารู้สึกสงสัยแล้วมีการพูดถึงข้อมูลบางอย่างจากบาทหลวงฮิกเนี่ยว่าถ้าพูดเอ่ยชื่อคนที่เป็นแบบว่าผู้สั่งการอ่ะผู้ให้จับตาดูอ่ะแต่สามารถเอ่ยถึงคนที่แบบว่าสั่งให้จับตาดูได้ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นเด็กที่อยู่ในรุ่นหนึ่งศูนย์สี่เดียวกันเป็นทีมสำรวจคนนั้นก็คือคริสตานั่นเองแต่ทีนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์อีกกับยูมิลที่จู่ๆเนี่ยตอนที่สี่เนี่ยที่ยูมิลกลายร่างเป็นไททันได้เนี่ยอึ้งมากทีนี้เป็นเรื่องของข้อมูลไททันที่ทำให้เราได้รู้มากขึ้นในตลอดสามตอนที่ผ่านมาก็จะเป็นตอนที่ไททันทั่วไปอาจจะเกิดจากคนได้เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นได้ไงแหล่งที่มามันมีต้นตอมาจากอะไรตัวที่เป็นไททันที่มีขนปกคลุมเนี่ยอันเนี้ยน่าสงสัยซึ่งก็ยังไม่เผยคำตอบแต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นคนสั่งการวางแผนให้ไททันทั่วไปเนี่ยบุกไปที่ปราสาทอุดการ์ดซึ่งเป็นจุดที่คริสตาไลเนอร์เอ่อยูมิลโคนี่อยู่ซาชาที่มาส่งจดหมายถึงรุ่นพี่ฮันจิวันนี้ตอนนี้ก็จิ้นรุ่นพี่ไม่ถึงไม่ใช่จิ้นรู้สึกว่าเอ็นดูรุ่นพี่ให้ของกับซาชาซึ่งสองคนนี้มีลักษณะคล้ายกันมากในตอนนี้ก็ทำให้เห็นว่าไอตัวยูมิลเนี่ยมันอ่านภาษาบางอย่างออกซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาษาของอะไรไลเนอร์เนี่ยที่แบบว่ามีทีท่าว่าเพิ่งมารู้ว่าเออสิ่งที่ ตัวยูมิลทำเนี่ยมันตั้งใจจะเปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นของโคนี่พูดไหม กลายเป็นว่าเราสงสัยไลเนอร์กลับมาอีกแล้ว ที่ตอนที่แบบไปหาบ้านเกิดของโคนี่เนี่ยไลเนอร์มันมีทีท่าว่าปัดปัดปัดอะไม่อยากให้แบบโคนี่เพ่งความสนใจไปที่ไททันตัวนั้นอะไรเงี้ย ไททันตัวนั้นมันออกเสียงแล้วว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านอะไรเงี้ยเออ เราก็เลยรู้สึกว่าไลเนอร์ รู้อะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ก็มาติดตามต่อในตอนอิสตอเรีย หนึ่งสองสาม เอ้าหิมะตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เราเปิดผิดตอนปะวะ ตรงนี้แหละคือเส้นชัย เราเปิดผิดตอนปะเนี่ย ก็ถูกแล้วนี่อิสตอเรีย ไม่นึกเลยว่าฝึกกลางหิมะจะ เอ้า อ๋อ flashback เนี่ย เอ่อ มาโคยังอยู่อยู่เลยวันนี้พูดถึงการฝึกบนภูเขาหิมะ แล้วสองคนนั้นอ่ะ ก็คือยูมิวกับคริสตาเนี่ยแยกตัวออกไป เราจะส่งหน่วยค้นหาไปตอนพรุ่งนี้เช้า แบบนั้นมันช้าเกินไปนะคะ เออ ก็จริง ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหิมะมันเข้ามา คริสตา คริสตาตาใจชนะ อ๋อดาร์ทคือใครอีกเนี่ย เราก็จะแย่นะ เท่ากับว่าเรามีตัวเลือกอยู่สองข้อ คือทิ้งดาร์ทไว้แล้วเรารอด หรือตายพร้อมกันสามคน ดาร์ทคุ้นๆเหมือนกันนะดาร์ทเนี่ย
三つ目にさ、このまま麓の基地にたどり着く。迷惑がかから私たち。
โอ้โห น่า ทำไมถึงไม่ขอให้ฉันช่วยล่ะ เฮ้ย แล้วก็เข้าไปช่วย โอเมนมา ไม่ตั้งใจจะช่วยดาร์ทอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ทำไมเหมือนรู้อะไร เหมือนรู้ใจคริสต้าตลอดเลย ไม่ แล้วคริสต้ามันทำไมอ่ะ ทำไมมันดูแบบ ดู ดูแต่ละอย่างมันดูแบบ เหมือนทำเพื่อหวังผลหรืออะไรสักอย่างเลยอ่ะ เธอรู้แล้วว่าขืนเป็นแบบนี้เธอเองก็ตายไปด้วยสินะ คิดจะตายไปทั้งๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะ โอ๊ย คริสต้าก็เป็นเด็กดีนี่นะ เอ้า ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพยายามช่วยผู้ชายคนนี้เต็มที่ เฮ้ย มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบด้านมืดของคริสต้าที่แบบคอยสะท้อนอะไร ไม่แล้วสองคนนี้ไปทำอะไรกันอ่ะ
私はそんなこと。
เธอใช่ไหมลูกเมียน้อยที่โดนหมายหัวเอาชีวิตน่ะ เอ้า เนี่ยเราเรายูมิลนี่รู้เรื่องราวของคริสต้าดีจังเลยนะ เป็นเธอจริงๆสินะ ฉันแค่บังเอิญไปได้ยินเข้าน่ะ อ่ามาแล้วอดีต ที่โบสถ์แห่งหนึ่งในเมือง ตอนฉันเที่ยวไปยืมข้าวของเขาเพื่อประทังชีวิตน่ะนะ ลูกนอกสมรสไม่เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง เฮ้ย คริสตาเป็นคนของลัทธิอ่ะ แล้วอย่าบอกนะว่า ยูมิวก็เป็นคนของลัทธิด้วยอ่ะ แต่แบบแค่คนจับไม่ได้ หรือเปล่า นี่ที่เธอมาเป็นทหารฝึกเพื่อตามหาฉันเหรอ ถ้าใช่แบบนั้นแล้วทำไม ไม่รู้สิ คงพอคล้ายกันละมั้ง ชีวิตวัยเด็กของฉันกับยูมิวคล้ายกันเหรอ อุ้ยแล้วแบบคริสตาตัวเล็กตัวเล็ก ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เธออยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ ผิดแล้วไม่ใช่สักหน่อยฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ ว้าย เธอกับฉันมันคนละระดับกัน เออ โอ้ยจิ้นคู่คริสตากับยูมิวมากเลย ถ้าฉันปฏิเสธตัวตนที่ชื่อยูมิ ก็เท่ากับว่าแพ้กันพอดี ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปโดยใช้ชื่อนี้และนั่นคือการแก้แค้นให้กับชีวิตของฉัน เธอมาหาเรื่องฆ่าตัวตายแล้วทำให้ถ้ามีพลังใจขนาดนั้น สู้มันเอามาเปลี่ยนเป็นโชคชะตาโชคชะตาของตัวเองไม่ดีกว่าหรอ เฮ้ยมีวิธีที่จะรอดไปสามคนเลยไม่ใช่หรอ ไม่มีวิธีที่จะรอดไปสามคนเลยไม่ใช่หรอ มีสิ ฉันเห็นฐานทัพที่ลงไปจากนี้ เออออดาร์ลงไปตรงนี้อ่ะ ก็โชคดีเขาตกลงไปแล้วรอดแล้วโชคดีมีคนมาเจอ ดาร์นี่คนไหนนะนึกไม่ออกเลยอ่ะ โอ้แต่มันตกสูงขนาดนั้นน่ะโอ้ยแต่มันมีหิมะรองรับนี่ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันทำเองเธอล่วงหน้าไปก่อนแล้วอ่ะ โอ้ยอย่ารุนแรงกับโอ้รุนแรงมาก โอ้รุนแรงกับน้องอ่ะ เอ้า เฮ้ย มันแอบกลายร่างเป็นไททันน่ะ แล้วเหมือนกับว่ายูมิวอ่ะมันรู้ตัวมันแบบควบคุมสติตัวเองระหว่างเป็นไททันได้เลยนะ เก่งว่ะ หรือเราอยากรู้ After Effect หลังจากแบบกลับมาคืนร่างหมายถึงช่วง เอ้ยไม่ใช่ After Effect คือช่วงระหว่างเป็นแบบไททันมากเลยว่าแบบ จะมีสติขนาดไหนอะไรเงี้ย โอ้โหสุดยอดเลย เราทิ้งพวกคริสตัลไว้ไม่ได้หรอก โอ้ยแล้วไรเดอร์ชอบมาคู่กับเบอร์โทรอ่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง ว่าจริงตกลงชื่อเบลทูธหรือเบลเบอร์โทรหรือเบลโทรหรืออะไรเนี่ยงง เขาเรียกเบอร์โทรแล้วกันเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเบอร์โทรแต่ต้องออกเสียงให้ตามเขาให้ได้ <gasps> มาโคตอนนี้คือมาโคยังอยู่อ่ะ โอ้ยเสียดายมาโคกับแจนมากเลย เมื่อกี้มันเสียงอะไร <gasps> เสียงไอ้นี่ไงกลับคืนร่างหรือเสียงกลายร่างของไททันอ่ะ เสียงเดียวกันเลยอ่ะ เสียงเหมือนฟ้าผ่า เอา คนเข้ามาถึงก่อนตั้งนานแล้วเนี่ย อ๋อดัตคือคนนี้เหรอ เขาเป็นใครอ่ะ ที่โยนลงมาจากผานั่นน่ะ เธอไม่น่าจะมีเชือกนี้นะ เอ้ย ต่อให้มีความสูงขนาดนั้น เธอเอาดัตลงมาจากตรงนั้นได้ยังไง เอาแล้ว เอาแล้ว จะบอกความจริงไหม ถ้าเป็นไปแล้วก็ฉันคงเล่าให้ฟังได้ โอ้ยพ่อฉันเผยความลับแล้ว เธอจะต้องกลับไปใช้ชื่อเดิมเถอะฮะ เอาแล้วชื่อเดิมของ คืออะไรอ่ะ เนี่ย ตัวยูมิวมันรู้แบบ backstory ของตัวคริสต้ามากเลยอะ รู้กว่า <laughs> ก็แบบอ่ากายร่างคริสต้าฉันก็เหมือนกัน เอาละจะได้เห็นคริสต้าเอ้ยจะได้เห็นยูมิวกายร่างแล้ว แต่เราก็สงสัยนะว่าตอนที่เอเลนกลายร่างที่ไปหยิบช้อนทำไมมันถึงกลายร่างอ่ะอ๋อหรือว่ามันตอนนั้นมันมีบาดแผลอยู่แล้วหรอ หรือว่าบาดแผลแล้วโดนโลหะ โอ้โห หืม ชื่อ ชื่อ อุ้ยแล้วมันรู้วิธีโจมตีหมดเลยอ่ะ คือแบบโจมตีตรงท้ายทอยอ่ะ ขนาดยูมิวยังเป็นไททันเหรอ ไททันตัวนั้น <laughs> เฮ้ยทุกคนอึ้งเหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มันคือตัวเดียวกันกับที่ ฆ่าเพื่อนของไลเนอร์นะ โอ้ยตายละ โอ้โห แล้วแบบ เฮ้ย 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 โอ้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย อืม คริสตาฉันควรเชื่อเธอไหมเนี่ย คือแบบว่า คือเราควรเชื่อคริสตาไหมเนี่ย ว่ามันไม่รู้มาก่อนอะ ไม่ได้เอะใจอะไรสักนิดเลย เยนั่นอยู่ฝ่ายไหนกันนะ เอเลนเองก็เป็นไททันแต่เหมือนจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไม่ใช่หรอ เออ แต่ยูมิวอ่ะมันรู้ สงสัยเหมือนกันเลยอ่ะ แค่เราอยู่บ้างก็ไม่รู้ เออ เนี่ย มีแต่การในตลอดทั้งเรื่องนะ มีการตั้งคำถามว่าเป้าหมายของมันน่ะ คืออะไรกันแน่แต่ละคนเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เออ กัด โอ้โห โอ๊ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวไปไปมาคริสต้ากลายร่างด้วยนะ หรือว่าห่วงว่าหอคอยจะพังงั้นเหรอ อ๋อ เขากำลังเอาตัวเล่เพื่อปกป้อง อ๋อ คือตัวยูมิวมันยังมีสติ เฮ้ย กระชากผมแล้ว อ่ะเฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะไป เออ <laughs> อย่ามาตายในที่แบบนี้ เธอทำมาเป็นคนดีอะไรล่ะ อยากตายเท่ๆขนาดนั้นเชียว โอ้ยจีนอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยจีนได้ เพราะมันมูดมันมา มูดมันได้ ถ้าตายเพื่อปกป้องหอคอยนี้แล้วก็ไอ้เรื่องพันนั้นน่ะ ทำอะไรมันไปซะเลย เออ โอ้โห โอ้โห นางมาแล้ว โอ้โห ด้วยความที่ตัวเล็กอะมันดูแบบ เออ คล่องตัวมาก ดูแบบหน้าตีหน้าเตะอะจริงๆอะ อุ้ยแต่ตัวยัง โอ้แต่ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ อยากรอดไหม เฮ้ย จับให้แน่น เฮ้ยไททันพูดได้ด้วยนะ <laughs> อีกตัวหนึ่งที่พูดได้แล้วโห แล้วแบบ คือยูมิวมีสตินะ สติแบบสติดีด้วย ปัง ชืบ ชืบ ปุ้ม ปุ้ม ไป เออ โอ้โห ตอนนี้ไม่เหลือหอคอยให้ทีมสำรวจจัดการแล้วนะ หมายถึงแบบใช้งานแล้วนะ โอ้ย แล้วทำไมต้องมาช็อตเดียวกันคู่กันด้วยเนี่ย เอ้า ไททันเยอะ ไอ โอ้ยอีตัวนี้ โอ้ยแล้วมันลุกขึ้นมาได้ไงเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้โดนฟันตรงท้ายทอยไง มันก็เลยกลับมาได้ เฮ้ย โอ้ย ประเด็นคือต้องรีบเคลื่อนย้ายตัวยูมิวออกมาก่อน เอากันนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคริสตาไกล่างอ่ะ เฮ้ย ถ้าคริสตาไกล่างนี่คือแบบ ฉันเนี่ย ไม่ได้บอกชื่อจริงกับฉันกับเธอเลย ของฉันกับเธอเลยไม่ใช่เหรอ ฟูบลืมตา ตื่น ไอ้ โอ๊ย ทำไมตัวละครชอบหยุดนิ่งตอนที่แบบว่า เออ มิคาสะ ใช่ไหม มิคาสะ โอ้ พระเอก <laughs> ขอยกให้เป็นพระเอกเลยไป หล่อมาก มิคาสะ มิคาสะเธอหล่อมาก โอ้โห มาแล้ว โอ้โห เออ ให้มันได้อย่างเงี้ย ตบมือให้เลย เอาจริงคือแบบ สุดยอด โอ้ยดีอ่ะ อุ้ย เอเลนบุกมาแล้ว เอเลน เฮ้ย เฮ้ย เอเลนก็เก่งเหมือนกันนะ เอาจริง สำเร็จฆ่าได้ตัว <laughs> ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน เพราะว่าที่ผ่านมาคือเอเลนไม่ได้ฆ่าด้วย ฆ่าไททันด้วยแบบการที่ตัวเองอยู่ในโหมดของทีมสำรวจเลยนะ เก่งมากเอเลน สุดยอด ฆ่าได้ตัวหนึ่งนี่ถือว่าดีละ <laughs> จริงๆ โอ้ยมิคาสะก็เธอนี่ก็เท่ไปไหนเนี่ย เท่กว่าผู้ชายอย่างเงี้ยจริง โอ้ยสุดยอดเลยอะแต่เท่าที่ดูนี่คือตัวไททันแต่ละตัวมันแบบ รู้สึกว่ามันจะมีความแคล้กันอยู่ประมาณนึงนะ แต่ละตัวในในในโซนเนี้ย ที่ผ่านมาจะเห็นแต่ ตัวที่แบบว่าสูงๆหน่อย หรือตัวที่แบบมีความสมส่วนมากกว่านี้หน่อยอะ ดูดิ โอ้โหแล้วไรเนอร์ก็หันไป อืมทำไมมันว่ายูมิวจะ เฮ้ย ขาขาดเหรอ โอ้ ไม่มันจะงอกกลับมาได้เหมือนที่ฟันของเอเลนงอกไหมอ่ะ ชื่อของฉัน ฮิสตอเรีย เฮ้ย ฮิสตอเรีย อ๋อ ชื่อตอนนี้นี่ ตายเหรอ นี่ จะตายอีกคนเหรอ ตายจริงๆว่ะ จบเหรอจบจริงๆด้วย โอ้ย <laughs> จบไปแล้วสำหรับตอน ห้า เป็นตอนที่สุดมันเนาะ เป็นตอนที่เราได้เห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวยูมิลกับตัวคริสตาซึ่งสำหรับเรานะมันลึกซึ้งมาก แล้วแบบบทสนทนาที่มีการแบบว่าเฮ้ยมันมีความจิ้นแบบจิ้นมากอะเออเราชอบไม่พอในขณะเดียวกันทุกช็อตเอยอะไรเอยไลเนอร์จะชอบหันไปหาเบอร์โทรแล้วมันจะชอบคู่กันอยู่ในช็อตเดียวกันอีก เขาตั้งใจปะเนี่ย <laughs> ให้คน shipper เนี่ย เราก็ได้เห็นการต่อสู้ของตัวยูมิวแล้วก็ได้เห็นว่าทีมสำรวจอะมาช่วยได้เกือบทัน ก็คือมาช่วยชีวิตของคนที่เหลือนั่นแหละ พอเป็นน้ำจิ้มดูเดือดเผ็ดมันนิดหน่อย สำหรับวันนี้สองตอนไป